คุณมีเวลาให้พระเจ้าไหม คุณเคยรู้สึกไหม ว่าชื่อหนึ่งคำสามารถถูกขโมยออกจากมือของคนที่รักมันไปได้ อย่างเงียบๆ คุณเคยคิดไหม ว่าการเปลี่ยนแปลงตัวอักษรหนึ่งตัว หรือการเรียบเรียงชื่อสั้นๆ อาจทำให้ความหมายและชะตากรรมของคำคำนั้นถูกกลืนหายไป คืนนี้ผมจะพาคุณลงไปในความมืดของประวัติศาสตร์ภาษาและอำนาจ เพื่อให้คุณได้ยินเสียงเดิมที่ถูกปรับจูนจนแผ่วหายไป เสียงของชื่อที่ควรถูกเรียกว่า yeshua คุณต้องเข้าใจอย่างแรกก่อนว่า yeshua ไม่ใช่แค่คำเรียกธรรมดา แต่เป็นชื่อที่ฝังรากลึกกับความหมายของการไถ่และความรอด รากคำเดิมมาจากรูปเต็มว่า yeshua ซึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบของพระนามพระเจ้า และคำที่หมายถึงการช่วยให้รอด ซึ่งเมื่อถอดความตามรากศัพท์ภาษาฮีบรูแปลได้ว่า พระยาวาอินเป็นผู้ช่วยให้รอด หรือโดยย่อคือ ความรอดจากพระเจ้า ความหมายนี้แผ่รัศมีของภารกิจที่แท้จริงของผู้ที่ถูกตั้งชื่อนั้นตั้งแต่ต้น เมื่อวัฒนธรรมและภาษาเริ่มแลกเปลี่ยนกัน ชื่อก็ถูกย้ายจากภาษาหนึ่งไปสู่อีกภาษาหนึ่ง โดยการถ่ายเสียงมากกว่าการแปลความหมาย ในภาษากรีกของคริสตจักรยุคแรก เสียงที่ไม่มีในภาษากรีก เช่นเสียงชอใน yeshua จึงถูกแทนด้วยสัญลักษณ์ใกล้เคียงที่สุด ผลคือชื่อถูกเขียนเป็น ไอเอซุส และจากนั้นผ่านภาษาละตินเป็นอีซุส แล้วสู่ภาษาอังกฤษยุคหลังเป็น Jesus เส้นทางการเปลี่ยนเสียงนี้อธิบายว่าทำไมชื่อจึงเปลี่ยนรูปแต่ไม่ใช่ เพราะเจตนาร้ายประสงค์จะทำลายความหมาย แล้วทำไมจึงมีคนพูดกันว่า Jesus คือการยกย่องเทพซุส และถูกสอดไส้ด้วยความขบขันของเทพเจ้าโบราณ ความคิดแบบนั้นมีพลังในโลกอินเทอร์เน็ต เพราะมันให้เรื่องเล่าที่สะใจและง่ายต่อการแชร์ แต่เมื่อตรวจเช็คทางภาษาศาสตร์อย่างจริงจัง จะเห็นว่า ไอเอซุส และเซอร์สมาจากรากศัพท์และระบบเสียงคนละชุดกันโดยสิ้นเชิง ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หรือภาษาศาสตร์ที่แสดงว่าการเรียกชื่อพระเยซูด้วยรูปแบบที่เรารู้จักนั้น เป็นการดัดแปลงมาจากการเรียกชื่อเทพซุสอย่างมีเจตนา แต่ในความมืดของประวัติศาสตร์ มีเรื่องจริงที่หนักกว่าเล่ห์กลคำพูด อาณาจักรภาษาและศาสนา มีพลังที่จะทำให้เสียงแหลมคม กลายเป็นเสียงเรียบเนียนสำหรับฝูงชน เมื่อศาสนาใหม่ต้องเข้าสู่โลกที่พูดกรีกและละติน ชื่อของพระเจ้าในภาษายิวถูกปรับให้ง่ายต่อการออกเสียงและการแพร่กระจาย ชื่อที่เคยคมและเรียกร้องความรับผิดชอบ ถูกทำให้เป็นมิตรภายใต้รูปแบบภาษาท้องถิ่น และเมื่อรูปแบบเหล่านั้นกลายเป็นมาตรฐาน ชื่อที่เคยมีความหมายเชิงพันธกิจ ถูกปกคลุมไปด้วยรูปแบบใหม่ที่ฟังดูเป็นสากลมากกว่า
ดังนั้นผมจึงยืนอยู่ตรงนี้เพื่อชวนคุณให้กลับมาเรียกชื่อเดิมอย่างตั้งใจ การเรียกพระองค์ว่า yeshua ไม่ใช่เพียงการเล่นคำเชิงภาษา แต่มันเป็นการคืนสถานะให้กับความหมายที่เต็มไปด้วยพลังของการช่วยให้รอด เมื่อคุณเอ่ย yeshua คุณกำลังกระซิบความท้าทายเดิมที่ถูกซ่อน นั่นคือพระองค์คือผู้ที่มาพร้อมกับความรอดจริง ไม่ใช่ชื่อที่ถูกบอบบางลง ให้เป็นเพียงคำที่คุ้นหู ผมจะไม่หลอกคุณว่า การเปลี่ยนคำเรียกเพียงคำเดียวจะทำให้โลกเปลี่ยนทันที แต่ลองคิดดูว่า ถ้าเราทุกคนเริ่มเอ่ยชื่อเดิมนั้นด้วยความเข้าใจและความเคารพ เรากำลังคืนชีวิตให้กับความหมายดั้งเดิม เรากำลังต่อต้านการทำให้ศาสนากลายเป็นสิ่งที่ถูกทำให้เบาบางจากการเปลี่ยนแปลงทางภาษาและอำนาจ ถ้าคุณพร้อมที่จะลงลึก ผมขอชวนให้คุณทดลองเรียกพระองค์วันนี้ว่า yeshua ด้วยเสียงที่หนักแน่นและมีความหมาย ให้มันเป็นพิธีแห่งการคืนชื่อ ให้มันเป็นการยืนยันว่า คุณเข้าใจว่าใครคือผู้ที่มาพร้อมกับความรอด และถ้าคุณอยากให้ผมเล่าต่อ เจาะลึกหลักฐานทางภาษาศาสตร์เพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างจากต้นฉบับภาษากรีก และพาไปดูว่าการเรียกชื่อในภาษาอื่นๆ เป็นอย่างไร บอกผมมาได้เลย ผมจะต่อเรื่องนี้ให้ยาวและดำกว่านี้อีก หมายเหตุ เชิงข้อมูลสรุป ชื่อดั้งเดิมที่ใช้ในภาษาฮิบรูอารามายคือ yeshua ซึ่งมีรากจากเยโฮชูอา และมีความหมายเกี่ยวกับการช่วยให้รอด รูปแบบกรีก เยซูสถูกใช้เป็นการถ่ายเสียงของชื่อเดิมก่อนจะกลายเป็นเยซูสในลาติน และจีซัสในภาษาอังกฤษยุคต่อมา และข้อกล่าวหาว่าจีซัสมาจากซูสนั้นขาดหลักฐานทางภาษาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ และมักถูกปฏิเสธโดยนักภาษาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ คุณลองหลับตาแล้วจินตนาการตามผม เสียงหนึ่งที่ดังขึ้นจากกาลเวลา มันไม่ใช่เสียงตะโกน แต่มันคือเสียงเรียกที่แผ่วเบาและหนักแน่นในเวลาเดียวกัน เสียงนั้นเอ่ยออกมาว่า yeshua ชื่อที่ครั้งหนึ่งเคยสั่นสะเทือนดินแดนยิว ชื่อที่หมายถึงการช่วยให้รอดโดยตรงจากพระเจ้า แต่ประวัติศาสตร์ไม่ได้เมตตากับชื่อใดชื่อหนึ่ง เมื่อศาสนาที่ถือกำเนิดในดินแดนยิวเดินทางเข้าสู่โลกกรีกและโรมัน มันถูกบังคับให้ถอดรหัสให้เข้ากับระบบเสียงที่ต่างออกไป ภาษากรีกไม่สามารถถ่ายทอดเสียงชอได้จึงบิดเบือนให้เป็นซอ และเพิ่มเสียงลงท้ายเพื่อให้เข้ากับไวยากรณ์ ผลที่ได้คือชื่อเอ่อเยซูส และจากนั้นภาษาละตินก็ทำให้มันเป็นเยซูส ก่อนจะกลายเป็นจีซัสในโลกตะวันตก ตรงนี้เองที่เงามืดเข้ามาปกคลุม เพราะผู้คนจำนวนมากเริ่มเชื่อว่าชื่อนี้ Jesus ไม่ได้เพียงแค่การถ่ายเสียง แต่เป็นการประปนกับชื่อเทพเจ้ากรีกผู้ยิ่งใหญ่ซูส ในยุคกลางมีการกล่าวหาว่าโลกตะวันตกแอบสอดไส้ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าแห่งอิสราเอล เข้ากับเทพเจ้าของตน เพื่อทำให้ศาสนาใหม่ถูกกลืนเข้ากับระบบความเชื่อเดิมได้ ลองฟังความจริงที่น่าขนลุกนี้ดู ภาษาละตินบางรูปแบบในยุคแรกเขียนชื่อพระผู้ไถ่ว่า อีเอซุส ซึ่งเมื่อออกเสียงเร็วๆคล้าย เยซุส เสียงนี้ดันไปสะท้อนกับชื่อซูส ที่เป็นราชาแห่งทวยเทพกรีกมณี แม้ภาษาธิศาสตร์สมัยใหม่จะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่คุณคิดจริงๆหรือว่าการบังเอิญแบบนี้ไม่มีผลต่อความรู้สึกของผู้คนในยุคนั้น เพราะในความจริงที่มืดมนที่สุด ศาสนาจักรในจักรวรรดิโรมันมีเหตุผลเต็มเปี่ยมที่จะปล่อยให้ความสับสนนี้ดำรงอยู่ การผูกชื่อพระผู้ไถ่กับเสียงที่คล้ายเทพสูงสุดของพวกเขา คือการลดแรงต้านทานวัฒนธรรมลงอย่างแนบเนียน มันคือการครอบงำเปลี่ยนชื่อเพื่อเปลี่ยนความรู้สึกของผู้ศรัทธา แต่ในความเงียบสงัดของประวัติศาสตร์ เสียง yeshua ยังคงอยู่ เสียงที่สะท้อนความหมายว่า พระเจ้าทรงช่วยให้รอด ไม่ใช่เสียงที่ถูกทำให้ละลายไปในความสะดวกของจักรวรรดิทุกครั้งที่คุณเอ่ยชื่อนี้ คุณกำลังยืนหยัดท่ามกลางเงามืด และประกาศว่าคุณเลือกความจริงมากกว่าความสะดวก นี่คือเหตุผลที่ผมอยากเชิญคุณกลับมาเรียกพระองค์ด้วยชื่อเดิม yeshua ไม่ใช่เพื่อความแปลก ไม่ใช่เพื่อขัดแย้งกับโลก แต่เพื่อยืนยันว่าเรารู้ว่าใครคือผู้ที่มาเพื่อไถ่จริง ๆ เพื่อให้เสียงของชื่อที่ครั้งหนึ่งถูกบิดเบือน ไม่ได้กลืนหายไปในกระแสประวัติศาสตร์อีกต่อไป และเมื่อคุณเอ่ยว่า yeshua ในใจหรือออกเสียงดัง คุณไม่ได้แค่พูดชื่อหนึ่งคำ แต่คุณกำลังต่อต้านหนอนมืดที่เคยกลืนกินความหมายของมัน คุณกำลังปลุกเสียงโบราณที่ถูกกลบฝังให้กลับมามีพลังอีกครั้ง คุณพร้อมจะเรียกชื่อเดิมนี้หรือยังครับ พร้อมจะคืนชีวิตให้กับคำที่หมายถึงความรอดแท้จริง ถ้าพร้อมวันนี้จงเรียกพระองค์ว่า yeshua